ก็ไม่รู้เนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เอาดาวอย่างเดียวอะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ทุกวันเนี้ย แล้วก็ไม่ได้ดาวด้วยวันเนี้ย
5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อุ้ยเสียงใคร ใจ ตกใจ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
First blood!
อุ้ย
An enemy has been defeated.
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
อะ ไปไหนรั่วก่อนเปิดไลฟ์คือ หรือตลกหน้าอัวเหรอ
สอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ เฮ้ สอง สาม
เอาไปไหนอะ ไปไหนอะ
แตก
You have defeated an enemy.
ค่ะ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ศัตรูหายไปแล้ว
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
Dragon and Slayer have appeared.
สอง
Slayer has been defeated.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
สอง สอง ว้าว เก้าชิดยกจ้วง แทง
Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มานาไม่มีอ่ะ
เก้าชิดยกจ้วงแทง
ดอเรียมันปล่อยบ่อไม่ได้เหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน ฮ่า
ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
กินแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยกินอีก
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สอง เก้าชิดยกจ้วงแทง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย สอง สอง ว้าว
An enemy has been defeated.
เชื่อ เก้าชิดยกจ้วงแทง
You have defeated an enemy.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
An ally has been defeated.
อย่า ทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
An enemy has been. Your tower has been destroyed.
Slayer has been defeated.
เจ้านี่กลิ่นเหม็นชะมัด
Ultimate!
ฮ่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พี่หมี
สอง
มันไม่มีอะไรพูดอ่ะใน stream มันเงียบไง แต่จี้หมดอ่ะวันเนี้ย
ท่านหญิงริมฝีปาก
ลง stream แล้วอ่ะ
An enemy has been defeated.
ของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน ฮ่า เฮ้อ บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
An enemy has been defeated.
เก้าชิดยกจ้วงแทง
วางแท็บไว้ตรงไหน
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
บอกทำไมอะพี่ช่วยได้ปะล่ะ
ถอย
ขอให้โชคเข้าข้าง
โอ้ยไม่สบายใจเพราะพี่นั่นแหละ เป็นอะไรนี่คุยไม่รู้เรื่องพิมพ์ซ้ำๆอยู่นั่นล่ะ ไม่สบายตรงนี้เนี่ยแหละ พิมพ์ซ้ำจังเออ
สอง
อะไรวะเน็ตเขาเป็นอะไรพี่ ตั้งแต่เมื่อกี้ละ ไหวอะเปล่าไปเป็นเน็ตก่อนพี่
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ถ้าเน็ตช้าแล้วมันจะพิมพ์ซ้ำขึ้นมา
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน ห้า สาม
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สอง
An ally has been defeated.
โอ้โหโอ้โห
Onslaught. Enemy double kill. Shut down. An ally has been defeated.
ขอให้โชคเข้า
You have defeated an enemy.
Nice assist.
Double kill. Your team has destroyed a tower.
Dragon and Slayer have evolved.
โอ้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
หนูออกตัดเลือดละ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริงๆ
ต้องการกำลังเสริม
ฮ่า
Dark Slayer has been defeated.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ ฮ่า ว้าว อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
Ultimate.
ขอให้โชคเข้าข้าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Bloodbath.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
<coughs> อ้าว เว้ย
An enemy has been defeated.
เย้
ว้าว
เว้ย รั่ว
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้ยเจ็บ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 
An ally has been defeated.
เจ็บเจ็บ
แตก
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ขอบอกหน่อยได้ไหมอ่ะ ไปอยู่ใกล้
ฮ่า
An ally has been defeated.
ๆโอ้ย
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
บ้านดีกว่าไม่เอาละ
เฮ้อ
ดอเลียก็ดอเลียเถอะวะ ไม่ เอาแล้ว <laughs> กลับบ้านเถอะ ฉันต้องทรมานจิตใจเหลือเกิน
Dominating.
ฮ่าความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ได้บอกแล้วแต่หนูตายละ <laughs> ไม่น่าเลยวะกลับไปก็ดีอยู่แล้ว
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ ขอให้โชคเข้าข้างข้า
กลับบ่อ กลับบ่อโดยไม่ต้องวาร์ปใช่ไหมพี่เลิฟ
ก้าวชิดยกจ้วงแทง หนึ่ง เฮ้อ
Holy Dragon has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แตก
Bloodbath.
อุ๊ยไม่ทัน
ฟอร์มไม่ดีเลยนะสหาย
ไม่ทันได้ assist เลยอะ
ฮ่า
An enemy has been defeated.
แตก
Shut down.
แตก
Shut down.
<laughs> โอ้ยห่าวอ่ะ <laughs>
Legendary.
หนูขำดังไปหน่อยอ่ะพี่ดัง <laughs> กุลสตรีไทย
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
ขำอ่ะ สี่คนรวมกันอยู่ในบ่อมันต้องโดนสักคนเหรอวะ มันจะไม่โดนยังไง
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
<laughs>
สอง ขอให้โชคเข้าข้างข้า เฮ้อ บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
โจมตี Dark Slayer
พี่ พี่เดินออกจากบ่อคนแรกเลย มันเลเซอร์มา
สอง
เอลสูมันอยู่ตรงหินน่ะ
Dark Slayer has been defeated.
สอง
อืมคอมโบ
An ally has been defeated.
คอมโบ
Enemy double kill.
เก้า ยกจ้วงแทง
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
Double kill.
สอง
You have defeated an enemy.
มาดวลกับข้า
ไม่ถึงอ่ะ
Double kill.
โอเค
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ตีป้อมอย่างเดียวอ่ะไม่สนใจใครแล้วตอนนี้
Victory!
โหดแท้
โหดแท้ดาววนอ่ะ